สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับห้องเกไกสไลเดอร์อีพีพิเศษเพราะว่าอีพีนี้เรากำลังอยู่กันที่รถไฟขบวนสุดท้ายและอีพ <EP S 2> ีนี้นะเ,เราจะลองเทนทูปูซานฉบับสไลเดอร์ <c oughs> เพราะว่ารถไฟฉบับนี้มีจมี นนะได้เอาตัวรอดจากซอมบี้ที่อยู่บนรถไฟขบวนนี้<า>แต่ว,วันนี้ทุกคนมีอาวุธในการเอาตัวรอดอ<า>ทุกคนจะมีกระสุนคนละนหนึ่งนะัดในการเอาตัวรอด ช่วยตัวเองหรือว่าช่วยเพื่อนก็ได้เราจะแบ่งเป็นคู่คู่ไหนรอดไปถึงโคกี้สุดท้ายก็ท่ากับเป็นสเวลเวอร์ของเราได้ไรอดตได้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 ไี้ไี้าด้ได้ไน้ได้ได้ไล้ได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 ้นด้ไนนได้ไดเไม้ได้ได้ได้บว้ได้ราเหมาได้มดยแล้วก้เราเอาซอ้บี้่เ้็นทีมงานหลั้ได้ใส่ไว้ไ้้ใครโดนมดอซอมบี้ับเท่้กับตายเลยเราไปดภาพ ็บบเปนไงไนและการตัวลอดของพวกเรานะคะเราจะเอาโตัวรอดกันเป็นคู่อโอเคครับเราจับเสร็จแล้วบาคู่แรกเก๋ก,กับสาม <c oughs> เฮ้ยเจียเฮ้ยจียเฮ้ยจียตกใจปลักยาไม่โดนผมลอกตกใจกใงสีแดงตกใกใจเฮ้ย

ลปโดนซอมบี้ทีลากตัวไปก็าสามโดนไปแล้วปื๊ะอ่ะสามก็ต้องเป็นผีติดเชื้อไงอติดเชื้อไวแล้วถูกต้องสามแบบไม่ไม่ใช้ปืนไม่ใช้อะไรแต่เมื่อกี้เขายิงไปแล้วอ่ะก็โดนจับไปแล้วอันนี้บอกนะคะไม่ใช่ไข่แดงค่ะแต่ว่าอยู่ดีๆสามมันเป็นพระเอกไงมันมันถูกป้องมันอยู่หน้ามันโดนทีบาไปก่อนโดนรวบตัวไปเลยไปเดี๋ยวไปดูคนต่อไปกันเลยค่ะ มันคือเอาปืนตกผีเคือเอาปืนตกผีรยี้มันใๆอกๆจุ่มให้กำลังใจก่อนแล้วป้้แล้ว

เมื่อกี้ผมยิงผีไปแล้วนะเพราะว่าผียังกอดบูมอยู่รักบูมเออใช่ผีรังบูมคือตอนนี้บูมโดนใช่ไหมมันก็เลยเจะสละบูมให้ผีได้เหรออ่ะผมกอดบ่อยละเฮ้ยไปดูคู่ที่สามกันครับโอเคไปหรอนเน่ ไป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  Mày ไปไป mày Mày ไปไป mày ไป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  ตไลัวตอนนี้เอามอือออกมาอย่างเงี้ยไปเจอคู่ที่สี่เลยครับผู้ที่สี่นะครับ,รบเราจะล่อสองคนนะนี่นี่เราคุยแผนก่อนเดี๋ยวเราเดินเข้าไปโบกี้ไหนมันมีของไงแล้วจะหยิบของออกมาเราก็จะโยนนี่โยนโย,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 ยนให้ผีมันดูมันคิดว่าเราไปแล้วผีมันก็จะจับเราอุ้ยประตูปิดบล้วเอานี้ไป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  กูอะเย่มึงจะเบิได้รเปลนเปิรม่นเบิรกาโดนนี่ยนี่มีโอ้โหแม่งอยู่ติดกันเลยวะนี่เนีมีอะนี่เดี๋ยเดี๋ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกไปก่อนมงฝังนี้ก่อนตรงนี้ตัวนึงไง มึงอยตรงนี้มึงออกมาดิมึงออกมาเอ้ยมึงออกมามึงออกมาดิมึงออกมามึงออกมาดิเฮ้ยเฮ้ยไอ้เด็กมีสตัวอุ้ยไอ้เด็กเอาไป เดี๋ยวกูยิงให้เฮ้ยเร็วเร็วเร็วไปเลยวะไปเลยอนนี้นะฮะรอดิวิลีคนเกงแรงแข็งแกร่เกลี่ยวก็กลายเป็นผีซอมบี้ไปครับสนไปเดี๋ยวเราไปเจอทีมที่หเลยทีมสุดท้ายไปสนดท้ายทีมเบยไปไปเจ้ มาดูว่าเราจะรอตอนนี้ผีน่าจะติดเชื้อกันเยอะแล้วน่าจะมีผีมากมากกว่าตอนแรกน่ายากครับไปดูปืน S P D เฮ้ยปืนนี้แรงเลยผีดอนจะเต็มทางกันได้เหรอเด้อว้าวไปไม่ทันเลยเฮ้ยได้ปืนเพิ่มใครตายวะเนี่ยเสียววะ

นนนีีี่่่่มาใชกติกาก็มีอยู่ว่าเราอ่ะจะต้องเอาชีวิตรอดโดยที่จะต้องเข้าผ่านประตูฝั่งนูน้นแล้วผีอ่ะก็จะมาจับตัวเราก็คือ,อ,อมีเงินรางวัลน,นะคะบอกเลยว่าเราเนี่ยเหมือนหนึ่งพันสองพันสามพันสีน 5, ่พันห้าพันถ้าเกิดว่าผีจับใครไปคนใดคนหนึ่งมดจับเราไปมีสี่พันจับไปสี่คนใช่ไหมคนที่รอดก็จะได้ถูกต้องแล้วผีก็จะได้คนที่รอดกันหมดถ้องจัหมดทุกคนละห้าพันใช่ก็เป็นที่สิ้นะใคร คนคนนั้นก็ได้สองพช่วยคนจับก็ได้คนละห้าร้อยพร้อมแล้วตอนนี้ได้ดูผีโอ้โหโข้านั่งขลังอะไรก็เลยคอยแปลยังไงไปเล่ไปกันเลยแบ่งด้วยบ <laughs> Cái gì? Bên đà lấy lắc lắp công việc đúng mặt mày lắp đúng mày lắp công à, à, à. Mà, mày mày ấy đi nào mà ê đó hả đi uống đi đi đó ơi không có biết chạy tiếp còn เหมือนแปคงผ่านไปแล้วอ่ะใช่แปคงผ่านไปแล้วเฮ้ยเก็นมากเลย 哎呀，谁、哎、啊 <favour>、哎？你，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 你、oh no, no. anyway. oh, no.，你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 ，